โอ โอมนะ
เพลง
เอ
โคราชก็เป็น เอกลักษณ์ประจำเมืองโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมาครับ
อ
เป็น ศิลปะที่ ส่งต่อกันมาหลายยุคหลายสมัย
นางชุ่มและเน นางมัน
ตั้งแต่
จะเคยด่าประจาน
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ได้แต่ ชาวโคราชจะ
โดนักกะว่าอมนาวาสนานา
รุ่นเก่าๆหรือรุ่นใหม่สมัยนี้ก็จะชอบ
หนูกันน้องเอ๋
เพลงโคราชกันเพราะเป็นศิลปะและก็การแสดงออก
ย
ถึงเอกลักษณ์ของชาวโคราชกันเลยทีเดียวนะครับ
อีนางใหม่
วันนี้ในงาน
คอยเหนื่อยคอยลาคือปู่ย่า
ฉลองอัฐิคุณแม่สมจิต
มาคอยลายสงสารพ่อแม
ธรรมจรี ที่บ้านหนองดุมตำบลมะค่าอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา
่ นั่งเมิ นแล้วพี่จึงเชิญนางมา
ครับก็ได้หา เพลงโคราชคณะกำปั่นบ้านแท่นมานะครับ
ไปดูพี่ดูน้องปลาในน้องยังดูนำได้ยินเขาเล่าว่าสาวงามอยากดูตาและดูนา
เพื่อเฉลิมฉลองส่งวิญญาณของคุณ แม่สมจิต ธรรมรีนะครับ
ตาและดูหน้าปลูกผักขนายังดูนานมันก็ต้องดูพันเล
อันนี้คือแฟนคลับตัวยงครับ
ดูแนว ไม่อยากบ่นดอกคนยังข้าไม่ยังข้า
อันนี้คือแฟนคลับตัวยงนะครับ
ยังขิงต้องปลอมใจทั้งชายหญิง ดอกมันยังควรยังคือ คือพี่น้องก็บ่น ทุกคนหลายถ้าไม่อยากให้ คนลือหมอเพลงโคราช มันก็ต้องเล่นทั้งหกคน เออแล้ว
เล่นพร้อมกันเบิดเลยนี่
วันนี้หมอเพลงเล่นพร้อมกัน มาหกคนช่วงนี้หนางานปกติหมอเพลงก็จะไปเล่นสี่คน แต่วันนี้ช่วงหนางานเชิงเหนื่อยก็เลยเอามาหกคน ก็เลยไม่ได้สี่คน
ก็ยังอยากให้ยิง น้องวิ่งตามชายจะได้รู้ตามไว้ ดองนาน้องนา
ตอนนี้
ว่าตามชา
เริ่มต้น การแสดงเพลงโคราชก็จะเป็นฝ่ายชายขึ้นก่อน
รักษาทุ่มรักษาโมงแล้วให้ลงเนอมาสมายังตามเรียกตามเชิญแล้วให้เดินตามฉัน
นะครับ ขึ้นก่อนเพื่อ เอ่อ เชิญฝ่ายหญิงซึ่งนั่งอยู่ข้างล่าง
มันคอยร้อนคอยหนาวพอพันบ่าวยังคอยนายให้เนื้อเย็นเห็นใจ
ขึ้นไป ร้อง โต้ตอบ นะครับซึ่งก็เรียกว่าการเป็นการเกี่ยวพาราสีกัน
ญาติพี่น้องเขาคอยนาน น้องคอยนานกล้าหวานยังคอยน้ำพระธุดงค์จะลงทำ
เป็นการ นี่ครับตอนนี้เชิญเชิญฝ่ายหญิงขึ้นอยู่
ยังคอยเนนมีทางทำทางโลกเป็นทางตก โนทางหล่นหมอเพลงไม่มาจะพากันบ่นว่าเหนื่อยลาทั้งป้าทั้งลุง
เดี๋ยวฝ่ายหญิงก็จะขึ้นนะครับ
ได้ยืนเหือยศ
เจ้าภาพกำลังเดินมาครับ
ลงย้อยย้อยพี่น้องนั่งคอย ก็ใจยุ่งยุ่งถ้าขาดผู้หญิง แล้วฉันไม่รู้แห่งอยู่ดอกเนื้อเย็น เย็น ขออภัยที่ ตุ่มเสียงอาจจะ ครอกเรกครอกเรกไปนิดหนึ่งตากฝน
สบอกสบอยตรงนี้
ตากฝนเมื่อวันก่อนเนี่ยครับก็มีอาการวัดแล้วก็ไอด้วย
เอ้ยถ้าน้องยืนไม่อยู่พี่จะช่วยพยุง พยุดสาว มันอยู่สูง ดอกนาก็เว้านาวาสนาเอ้ยหนูการ เอ้ยแม่ดอกเอ้ยพยอมมา พวกผู้มาริน ก็บินนา น้อมาตอมจะยกจะย่องอีกกี่พยางเปรียบเหมือนนางมันเจ้าพญา ถ้าเรียกแช่งเรียกด่ากลัวว่ามันจะไม่เหมาะถ้าเรียกเอิญเชิญไม่เพราะกว่ายิ้มละไม่จะไม่มา ละไม่จะไม่มาทั้งปู่ย่าเขาจะไม่มองแต่แมวเอ้ยเคยร้อง ยังมาเมียว มันหอมไกล เอาไรไม่หยอกเสนอแม่ดอกการะเวกแม่เอี่ยมสำอางนางเอกจะเดินจะก้าวก็เฝ้าระวัง
ตอนนี้
พวกผู้คนละเขาบ่นหา
นะครับว่า
รีบก้าวบาทา
หมอบุญนาคก็ กำลังไหว้ครู
เดินทางพี่จะหาแท่
ก็ให้ รุ่นน้องขึ้นไปก่อนครับ
น แผ่นทองมารองให้เดินเที่ยว
ประกาศถึงทีมงานเจ้าภาพขอน้ำเปล่านะครับทางหลังเวทีให้ครับหมอเพียงจะ ลอยกว่าขวด <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับน้ำเปล่าน้ำแข็งนะครับ แนวแรงกาหากินมันไม่เคยบิน ดอกนาน้องนา ง ว่าพร้อมไก่ มาทั้งผู้หญิง และเนื้อผู้ชายก็แต่งตัวโก ว่ามาพร้อมกัน แหมมาเหมือนทองกวาวนางทองกวาวนี่เนี่ย ตอนรับสงกรานต์แขนเนี่ยยังใหญ่จังวะ เมื่อยังผ่าตัดเนี่ยนะ นิมนต์พระมาเทศ อีกลงไปเหล่งกระดินแต่ไปคนดูมาอยู่ข้างบนเด้อเวทีมันน้อยวัน ทีมงานเรามาตรฐานครับ แต่เวทีไม่รู้มาตรฐานไหมวันนี้ถ้าไม่มาตรฐานก็ของอ้อยเลยเด้อ แต่มาตรฐานจะดอกดูแล้วก็ใช้เล็กทำ ทีหลังหากระปั่นบ้านแท่นต้องใหญ่กว่านี้ครับเวทีครับไม่ใช่ว่าหมอพิงหลายคนนะครับมีแต่อ้วนๆ <laughs> นิมนต์พระมาเทศยังมีคนมาถามพี่เรียกคำสองคำก็ยังก้าวเข้ามาทัน ก้าวเข้ามาทันเกลือเทมาทักพี่ไม่หวังจะมาทัก มาทาง จะดูข้างหลังก็เข้าท่ามาทนีน้องการ จะโมมองดูข้างหน้าก็เข้าที่ยิ่งผิดดูมันยิ่งดีคือกระเจ้าภูเขาทอง ดูคิ้วโกงทรงยังเขียวช่างแต่งตัวเปลี่ยว แท้นอน้องนุ่งพนุ่ง นี่กางเกงในได้ใส่มาไม่นอ นาง
วันนี้ไม่ใส่มาดอกจ้ะมันร้อน
โอ้โห วันนี้ไม่ได้ใส่มาดอกมันร้อน แม่นไหมน่ะ ใครเขาจะไปเชื่อเนาะไม่ใส่กางเกงมันร้อนไหมล่ะนั่นน่ะพี่ลองคลำดูดู ใครเขาจะไปเชื่อเนาะต้องให้พี่พิสูจน์ดินาง
หกคนเลยนี่
เล่นหกคน
ใส่ก็เชื่อไม่ใส่ก็ไม่เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อ
เวทีมันน้อยโพด อืม
ไม่เชื่อเลย ต้องให้พี่คลำดูนางเชื่อพี่เถอะ
ร้อยก็มี
อ่า
หมอเพลงเหยียบร้อย
บายไม่รู้แปดสิบเลย
เหยียบร้อย
โอ้ เออ
ก็ ตอนนี้ก็
เอ
เป็นฝ่ายหญิงลองโต้ตอบบ้างแล้วครับ
อ ก็ไม่บ้านละไทยละเนอบ้านละทา หนูนี่ชื่อเทพลักษณา ละนาพี่น้องเอ๋ ว่าบ้านละแท่นเนอ หนูจะขอประกาศต่อนายญาติแฟนละแฟนทั้งคนแก่คนเฒ่าทั้งบ้านลาวบ้านละไทย ดังต้นละว่าคู่กะเวเป็นลูกแม่นกกะเวาแต่เติบใหญ่ได้เป็นสาวยังซับสนกระวนกระวายสนกระวนกระวายปลาวายอยู่ก็วังมีเชวายก็วัง
อันนั้นคือ คุณแม่กะว่าว อันนี้ลูกสาวแก
กา วังเป็นช่างป่าต้องหากินตามโปรงดินเนอ ไปทั่วด่านอยากโด่งดังเหมือนดังพ่อปัน มีคนดูอยู่ทั่วแดนเนอ แม่บ้านละทินบ้านทานหนูชื่อหนูการ ว่าบ้านละแท่นช่วยเชียร์นางให้ดังสักที ในโลกปันเนอ เธอ
ลูกสาวก็ปัด
เอ้ย แต่เชื่อวานเฮดีมีสายสะใด ตัวผมเองเป็นเพลงใหม่ ดอกนาญาติเอ้ยพ่อแม่ เอ้ยโปรดช่วยสดับมา ไม่ตอนเราตอนร้านพี่น้องให้การ ตอนรับชอบเพลงพื้นบ้านของยาโมยังได้มาโชว์การแสดง อย่าให้ลื่นล้มทะลุฉันไม่พูดทะเลทลายไม่นามมาก่อนว่าพรชัยเป็นลูกหลานห่วยทะเลง หลานห่วยทะเลงยะดาจะแช่งให้ทะลำลมขเมนหัวขมำ เตทา ลา ช่วยอุปถัมภ์คำจุล อย่าให้ได้สูญ ได้เสียเพลงโคราชทายาทเชียร์ส่งเสริมก็ไปได้สวย ให้หญิงพระและชายดูหุ่นและการุณา พรชัยด้วยเป็นนักแสดงอยากมีชื่อดังโปรดช่วยอวยชัย ดา โอ้
มี
เอ
ก็คือคุณแม่กะเวา นะครับ หนูนาค
ฉันแสนดีใจ ที่มีคนเจือคนจุน ฉันขอขอบพระคุณ ดอกนาเจ้าภาพเออที่ท่านเป็นคนจัด ที่ได้หา วาสนาเองมาเล่นเพลง โคราชเห็นมีคุณค่าเป็นสิ่งของที่มีคนจองคนจับมือ เพื่อญาติที่มานั่งดูยาปูระดาระดาษยกฉันเองหมอเพลงโคราชมาชูประเด็นให้มีระดับมือ ประเด็นให้มีระดับขยายขยับเวลาดาเหมือนอย่างฝนลาฟ้า ลาอาดิน ท่านทำสวยไปหมดทุกสิ่งขอให้เจริญยิ่งยิ่ง ขึ้นไปนานขอให้ท่าน เจ้าของงานได้ก้าวเดินเจริญไปนา ถ้าเจ้าภาพไม่ยกไม่ส่งพวกฉันก็คงจะจมได้ ไม่มีคนคุย ขึ้นมาดู พวกฉันก็เซ็ตเหมือนเพชรที่จมมือ
เออดีนะ
ดิน
อืม ว่าคือบ้านเรา
ไม่เห็นมีข่าวจะแนะนำใคร ผมได้เชื่อโนไทย เรื่องหน้าพี่น้องหน้าปู่ย่าเอ้ยวังน้ำเขียว ดูหน้าก็ดำปานกระดินผมต้องดิน อยู่คนเดียวได้บุกลำแม่น้ำคนจนนำคนนำเคย แต่ความดีก็มีหลายขอยังไงผมมีลางอนุไทยไม่ใช่คนดังหา เอฟ ซี ไม่มีเลย ซีไม่มีเลยคนชมคนเชยก็มีลายเหมือนยังตัดไม่ไผ่ มีลำเนื้อ ไม่ดงไม่ดังไม่โด่งได้ลงสนามนกจับงามพุทธาเหนียวอโนไทยวังน้ำเขียวผิวไม่นวลยวนเสน่ห์ ที่ครูบาได้ถ่ายทอดเก็บไว้ตลอด ไม่ถ่ายเท ขอบคุณแฟนเพลงทุกทุกท่าน มอบงานบันเทิง ให้อโนไทย ทำ
โอ้ ก็ไม่วาละเก้า เลยโนวาลนาให้มาฟังเพลงโคราชและนาพ่อแม่นา เอ้ยกันเนอวันนี้
ชิยะไทยชา
มารวมพวกรวมพงมารวมน้องรวมพี่ไม่วันหนึ่งวันนับไม่มีวันอับวันนน ไม่หลายกักหลายขังหลายข้างหลายขามาทางลุงมาทางป้ามากมายหลายคน ไม่หลายคนหลายวันหลายคืนมิใช่ว่าหลายตื่นหลับลายาเขินปัญญาดมปัญญามองปัญญามอง ปัญญาโมละหมอเพลงก็มาตั้งหกคนก็หลานแม่ยาโม ไม่ร่มเนตรร่มไผ่ นับเป็นร่มใส
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะผู้ช่วยมาก่อนจ้ะผู้ช่วยคนสวยจ้า
ท่านผู้ช่วยครับ
หมอเพลงก็มา
ขอบคุณครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอัมพร
ตั้งหก คนก็หลานแม่
จงจัดการได้ไปตบรางวัล
ยา โม
ให้แก่
ไม่ร่มเหตุร่มไผ่นับเป็นร่มใส ร่มโพ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ขอบคุณแม่พ่อ
อัมพรจงจัดการ
ที่มารอฟังเพลงกันให้อารมณ์
ก็ไปให้รางวัล กับหมอเพลงโคราชครับ
เพลิน